นี่
ป๊าด ป๊าดเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูใหญ่ๆ
โอ้ยคูถิ่มกับป้านนั่นคนนะ
พี่ซูบอกพี่หูโนหนูได้หูสร้าง
ถ้าฝนตกนะมันแตก
อ้ามค่ะเนี่ย อู้ยพี่น้องเพิ่งค่ะสะ อู้บรรยากาศ ดูเห็ดกินไม่ได้ก็มี
เกิดมาให้หยังสนะพี่หญิง
นั่นเกิดมาเห็ดหยัง
โอ้ยว่ามันกินได้อยู่บ่เฮ็ดอันนี้น้องเย็นนี่
ใส่บ้างเนี่ย โอ้กินไม่ได้
กินได้อยู่มั้ง
กินไม่ได้
กินไม่ได้เรารู้
ดูเห็ดอันนี้อู้อันนี้เห็ดหยาได้นั่นเองอ้าวชิ เขาว่า งามค่ะเห็ดคล้ายๆเห็ดเกือกมาจะเมนบ่ดอก
ย่างเข้าไปใต้
นี่หูหนูจั่ว <laughs> หูหนู ดอกน้อยๆ
โอ้ยมัน มันบ่อัน
มันบ่ถือฝนมันเลยแห้ง
ย่างไปทางพุ่นน่ะบ่นาง
ยังจ้ายัง โอ้ยมันต้องรอฝนจ้ามันแห้ง โอ้ยจะเมนออกมาซับโอ้โห ตรงนี้
พุ่นน่ะ
นี่แม่อันนี้เก็บได้แล้วนั่นหนึ่งมันสิเปื่อย นี่ เนี่ยกินซ้ำนี่
ข้านล่างเก็บไปที่
กินซ้ำนี่กำลังดี
มีกินบ่ล่ะ อยู่บ้านมีบ่
บอหนู หนูแซ่ไว้ให้พี่จิตอยู่ พี่เถียนั่นนี่ก็ให้อัน ให้อัน อันนี้หนูมีหูสร้าง <laughs> พี่ซื้อบอกมีหูโนหนูได้หูสร้าง
ถ้าฝนตกนะมันแตกคุเลยล่ะนี่
นี่ แมน เจ้าบ่เห็นอยู่นี่ติเจ้าแล่นมากค่ะเนี่ย อู้ยพี่น้องเบิ่งค่ะเอากอเดียวโว้ยเฮียเฮียเฮียเบิด เก็บเห็ดหูหนูจ้า เพื่อเรียกร้องเห็ดหูหนูค่ะนี่ค่ะเห็ดหูหนู อุ้ย เอากอเดียวพอ นี่จ้ะ กินแต่ซ้ำนี่อันใหญ่ๆซ้ำนี่ อันเล็กๆไม่เอาเอ้ยไม่ใช่อันใหญ่ๆไม่เอากินดอกเล็กๆค่ะ ข้าวนี่พอ หนูกินดอกซ้ำนี่นะนิ้งดอกใหญ่หนูบ่กิน อี จุ๊บ เบิ่งค่ะ พอแล้ว พอแล้ว บ่มี เดินหาเห็ดหูหนูกันจ้า เพิ่นม่วนหลายอู้ อันนี้นี่ เอามา มาเพิ่นบ้านเฮา อ่ะ
ขาเนี่ยขาเนี่ยขาแรกไป
พุ่นเด้อเฮ็ดวางอยู่พุ่นเด้อ
ไปไป โอ้ยเอาทั้งทีนี้เฮ็ดหูหนู
เห็ดหูหนูใหญ่
โอ้ยคูถิ่มกับปั้นนั่นคนนะเฮ้ย
ๆยังมาเอาถุงตรงว่ะวางวันไหนตรงเนี่ย หันละ
พี่ โอ้ยเฮ็ดหูหนูพี่น้อง มันแห้งมันฝนบ่ตก
โอ้เสียดายเลยฝนตกมันอืมมึงเนี่ย
โคตรเหลือเนาะ
นี่
ปาดปาดปาด อีพออีเม
แบตเตอรี่หนูก็จะเบิดโอ้อีกแล้ว
นี่ ไปพอละตอนนี้
ไปพ่อ
นี่ฮะ เอาเมียนเบิด งามงามงาม
ตรงนี้ค่ะ
อุ้ยน้ำอันนี้ก็มีแม่
นะ
บ่แม่นแต่น้ำสุดสุดน้ำอันนี้ก็มีว่ะ
แมนมีสิตรงกาบมันนะ
อืม มันหลาย
เนี่ยมัน เห็ดสลัดอุ้ยพี่สุตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ตรงนี้ก็คือกันโอ้ยบางแง่นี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 ่
นี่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 
โอ้ยได้ถุงใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเอาเอาเก็บเอาเก็บเอา
คุณอะ ข้างใน ข้างใน
โอ้ยแสบๆมันของหน่อยๆมัน
อืม
เอาเอา
อุบ
เอาใช่ใช่
ละชิดงกินดินนไปโหลด
เอา เดียวไหม
อือ
ว้าเกิด
นี่ใต้นี้ สีเพิ่นก็คือกาบใหม่ซะแล้ว
เออสีคือกาใหม่
มึงเนี่ย ตุ่มปุอยู่ เนี่ย จุ่มนี่ไหม กำลังออก
บ่เห็น เห็นแต่จมนี่
<laughs> บ่เห็นมันคืออัน มันคือใหม่บ่บ่เห็น
เออนี่แม่นที่ละนี่แม่นเบิดที่ละนี่นี่เป็นจุ่มนี่นะ
อ่อนๆจังซี่น่ากิน
นี่ก็แม่นเลยนี่มันออก
อุ้ยอย่าฟ้าว
นี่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 เนี่ยนี่ใส่นี่ปึ๊บเนี่ย อ่ะอ่ะ เอ้าตัวใจถุงหนึ่งอีเดียวเนี่ยนะ
อือฮะ
อ๋อ ว้าวว้าวว้าว พี่น้องเห็ดเห็ดพี่น้อง
เฮ้ยดอกใหญ่
เห็ด
อือหือ
เก็บเห็ด
สะออนเฮ็ดไปบ่ได้
เห็ดหลาย
ว่าซักละมึงท่าเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
อู้ นั่นนั่นอยู่มองหันก็มีบ้องสิกลมลงนี่นี่
ใส่
ไต่นี่ นี่นี่นี่
เนี่ยมัน
เก็บเห็ดมวน อู้ยพี่
เขาบ่ได้กินอุ้ยนี่ว้ายพี่จุ
น้องเย็นปีมองเนี่ยมันเถานี่ส้ม
อืมเอาบ่ฮอดซั่นแหละนั่นนิ่งเก็บผู้เดียว
โอ้ย
พี่พี่สุพี่สุตรงนี้
ไป
นี่นี่
พวกเนี้ยพี่นิงเลยบักลายแล้วเนี่ย
นี่
ป้าที่เขาจะไปเอา
อืมมีแต่ดอกงามๆ
แล้วพี่เขาอยู่ใส่เห็ดเต็มอยู่นี่เบิ่งนี่ล่ะนี่เห็ดว้ายเสียดายมันแห้งแล้วนะมันแห้ง
มันสิพี่ที่ว่าพี่นิงเพิ่นว่ามันผูมวนย้วนขันฝนตกแม่นความเราอยู่นี่
แม่น
นี่มีแต่เห็ดที่ละพี่นิงนี่
ถ้ามันตกมามันตึงเลยได้นี่
แต่มันแห้งเอาไปใส่น้ำมันก็ขึ้นมานี่นี่เนาะ
อยู่ที่เก่า
นี่นี่เบิ่งแน่นี่ ตายตายตาย
มันบ่อึดเห็ดจังหวะ
โอ้ยอยากอยู่ไกลพี่นิงเด้สิเก็บเห็ดหูหนูขาย
อุ้ยพี่สุพี่สุ
เออลงไป
อึ๊บ
เมื่อวานเอาไปแจก
โอ้พี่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 หมู่บ้านก็ไปแจกอีกบ่พี่
หมู่ว่านเอาไปแจกอยู่วัด เอาบ่แม่นหมู่ว่านหมู่เศร้าเนาะ
เออหัวเสานี่นี่เวลานี้
ลืมเวลาขึ้นหนูแถะ
<laughs>
ไปแจกโอ้ข้าเจ้าอวยพรให้วันแม่
อืม
อืม เอา
อาจารย์ดีใจว่าฉันเห็นโยมหนูแจกของ
อืม
อืมโอ้เอาเอาเอา
แจกแจกของญาติโยมเลยนะ
พูดนะ
โอ้
อืม
ว่าเห็ดอะไรนั่นอยู่ข้างล่าง เอ้าหนูกับมาถือกันได้น้ำอันแบล็คเบอร์รี่เนี่ยนะก็หนูจนขาลายหมดละอุ้ย
อ่ะ มาสิเถอะ
บ้าบ้าว่า
ว้าวพี่เนียง
เอาเกาะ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 
มึงไง เอาไปเบิดนั่นละนี่
เชิญเลย
ป๊าดมันดอกจุ่มคำพ่อพี่นิ้งว่าฝนตกมามันฟูมวยย่อยแม่
อ่ะ
ตายตายอีหยังคือมาบุญคุณแล้วคนบุญหลายเนาะอีหยังก็มาห่มจะนั่นพี่นิ้งอีหลีเด้
อืม ฮะมือของกิน
มันจะมันคนบุญหลายเออบุญของกิน
อืม
คนบุญหลายอีหลีนี่
อืม
มึงเนี่ยมีทุกอันเลยเอาบ่เอาตอนนี้เน่าหรอก
อ่ะ มันมันบ่แม่นเด้อนั่นน่ะ <laughs> มันไม่ใช่เห็ดหูหนูนั่นน่ะ
ป๊าดเนาะมึงเนี่ยนี่มันดำดำ
อืม
เห็นแล้วบอกก้อน
ฮะ
มันแห้งมันก็เลยดำ
เห็นแล้วน้องเห็นมังหันน่ะ มันบ่เห็นบ่น้องไปเบิ่งมันบ่เห็นน้องเย็นมากลับมาน้องเบนมาสี่บ่ป๊าดนี่ก็แม่นมังหันบ่เห็นไหมนี่มึงเนี่ย
เอามาจับเห็ดเพิ่นบ่เห็นหนูก็นึกว่าเราเห็นเห็ดแล้วแลนปวดปัดปวดปัดไปว่าแม่นเห็นเห็ดแล้ว
นี่ เนี่ย นี่ก็แม่นนี่ เนี่ยที่เราพี่นิ้งเนี่ยผู้มันยวนแล้วว่าแม่นอีหลีเบิดเบิ่งแน่พุ่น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 
นี่นี่เบิ่งตรงนี้เนี่ย
โอ้ยตายพี่พี่ <laughs> มันมันมันแดดมันแห้งนะพี่มันก็เลยอันนั้นมันก็เลยดำมันนะตรงนี้
อือหือแต่เห็ดซุมนี่ดำแบบสิฝนตกมาใหญ่เด้บ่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 เสียเด้
ที่จริง อืม ใหญ่ใหญ่บึ
เย็น
บ้าน
โอ้พี่ซูจ้า
เจ้าเสียวเย็นนั่งบ่
แม่นจ้า
ไป
มีอันเอ้ย
ไป
อ่ะ
มันมันขึ้นข้างอะแต่ว่ามัน
ตัดเอาโลด
เอาข้างออกไปอะเจ้า
นี่
ป๊าด ป๊าดพี่ ป๊าดมึงไงพี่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 
ลงตรงนี้ไหม
เอาถุงตีถุงออกตีถุงออกตีถุงออก
เอาประสาทแดก
ปื๊ ด
อ่ะ
ตาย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 น้องเย็นพี่พี่พี่
ไปจังวะ
ปื๊ด โอ้ยเอาแต่นี่ก็หอบนี้บ่เบิดสมพอปีนั้นเราไปหอบนี้บ่เบิดเห็ดเรามาปาดปาด
แนมเข้าไป ก็มันก็บ่ได้ขึ้นเทียเดียวมันก็ขึ้นเรื่อยๆเฮ็ดอันนี้
อืมมันก็ขึ้นเรื่อยๆอือ
ฝนตกมามันก็ขึ้น
ปื๊ดมันมองสุดขอน
อืม
<laughs> มองสุดของ ดีตัวนี้ไปถุงนี่นะ จะสิเก็บไปหยังละอยู่เฮือนกับบ่อึดนะหลายถุงอยู่เด้อ
<laughs> ปานนั้นเพิ่นหาหาพวกเอิ้นไปเอาไปแซ่แหน่ว่าซั่น
อืม
<laughs> บ่มีหม้องแซ่
อืมเสีย
บ่เห็นแล้วก็เก็บอีก
อืม มันสะอ่อน
อืม
นี่น้อยขึ้นหอดภูเขาบ่มีกินเด้พี่น้องเอ้ย
เนื้อสุเอาตรง
ตัวมันบ่งามบ่เอา เอาตัวมันงามๆ
เหียลงไปกับบัดนั้น
บ่เอามันอยากกินรุ่นกับรุ่น
เฮ้ยหนูว่าหนูเห็นอะไรก้อนก้อนเบลเลอร์ เป็นคาถาเก็บเห็ด
พี่น้องเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูบางแน่พี่พี่พี่เห็ดหูหนู
<laughs>
บางแน่นี่ดอกนี่หน่อยมันเนี่ย
อ่อนๆนะนี่ ดอกอ่อนๆจ้ะ
อ่อนๆมันถือแดดมันก็โอ้มันมันถือกันมันแดด
มันถอนมันมันแห้งอันนั้นอะไร
ตายตายไปไปไปมีหลายให้
ส้มผักหน้านิ่งอีกแล้วพี่น้อง
มันเกิดแล้วบ่พี่
ของเพิ่นน่ะบ่ฮู้จักตายเด้เพราะว่าหยังเพิ่นมี greenhouse นะคะเก็บลักเก็บผักกระถินก่อนพี่น้อง ลักเก็บผักกระถินก่อน เอามียอดผักขาผม <laughs> อ้าว
เพราะมันเป็นบะดอกว่ามันเป็นดอก
อันนี้ยะนาง
อุ้ย
อันนี้ยะนางตัวเมียอันนั้นตัวผู้อันนั้นไม่เป็นไม่เป็นเลย
แล้วนิ้งก็ไว้ให้มันตรงโอ้ปงหรือเปล่านี่
กับเม็ดถ้าปลูก
เอาไว้ให้มันเป็นหน่วยหรือเปล่านี่ ตรงกระถินเนี่ย
ที่ก็สิแยกที่ไปแยกตั้งไว้
กระถินแล้วเป็นดอกเหรอแป๊บเดียว ตำลึง เพิ่นมีกรีนเฮาอันนี้รางจืด อย่านางจ้ะ ไม่เก็บ มื้อนั้น โอ้ผักสี
ผักกะแยง
ยายเอ็นยืด
เอาไปสลับหมูกัน
ป๊าดขึ้นมางามคักแท้
บ่แล้วว่าตัดแล้วเด็ดเลย เนี่ย
ตัดแล้วพี่ก็เอาไปเสียบ
เออบ่มีหลายอยู่แล้วพี่นี้เอาไปให้อยู่เก็บไปให้เพื่ออันสดอันนั้นมันก่อน
สะอ่อนมัน
เออสะออนมันนี่ล่ะอันอยู่เฮือนไผก็หลายเด็กเขาว่านะ
เบิ่งน่ะงามคัก
โอ้ยเราเอาไปเฮ็ดอันพอแล้วพี่ป้าดดกแล้วต้น
ป๊าด
<laughs> โอ้
อยู่บ้านก็เต็มอยู่ อุ้ยใบ กินน้ำขนมจีน
ใบยานางอ่ะพอแล้วพี่ บ่
มาเอานี่ไปปลูกแน่นี่งาม
อะหยัง ไปปลูกไปให้มันมี
นี่เอาไปเอาไปปลูกแน่
เอียง
ใบมะเสียกินกับลาบแซ่บๆนะ
กินไม่เป็นแล้วมันก็ไม่อยู่เคยปลูกแล้วมันก็ตาย
ใบหูเสือ
<laughs> ไม่มีอะไรเหลือเลย
มันก็ต้องมัน
บ่มีหมองเมียน
ในบ้านก็ได้
ปั๊บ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  ฮัลโหลปั๊บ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  ว้าสะออนสวนบ่พี่น้องจ้ะ ยังไม่การเบิ่งค่ะ ดูเป็ด นี่ค่ะ แล้วก็สวนผักแตงผักถั่ว อันนี้คือผักคะน้า โอ้กระเทียม ฟ้าปลูกกระเทียมพร้อม ไก่มีเป็ดผัก อะไรนะผักอะไรนี่ มีทุกอย่าง
ยังผักชียังคือเป็นดอกละพี่หนู
หน้านิ้งมีทุกอย่าง อุดไก่ไก่กับเป็ดแลอยู่น้ำกัน อันนี้ก็เป็นกรีนเฮาส์เพิ่น สะออนแห้ง
ถึงหน้าไหมเนาะพี่เนาะ
อือหือเดี๋ยวจักหน่อยแตกยอด
นี่นี่นี่เบิ่งแน่ต้นนี้พี่นิ้ง
อีกสามอาทิตย์
โอ้ย นี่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 เบิ่งแน่
แล้วมันกินคัก
โอ้มันมนหน่อย
ตัวนอนปะ
มนมนใสๆนั่นนี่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 
ไหน
นั่นดีเบิ่งแน่อยู่ไหวใบพี่นิ้ง
ไหนไหนไหนดูสิ
นั่นเบิ่งแน่ อ่ะเต็มเลย
อันเนี้ยโอ้ยไม่
อืม
บ่แม่นอันนี้ขี้ดิน
มองขี้ดินตัวนี้ยาย
พี่ดินบ่
<laughs>
ถ้ามันมันเป็นโต
นั่น
เขียวๆนี่หน่อย
โอ้ยนี่เดี๋ยวผักชีลาว ผักชีลาวค่ะผักชีลาว
อันนี้ อันนี้ผักงงงิ้ว
หืม
ชีลาวพี่นิ้งอย่าลืมเอาแนวมันไว้
บักงงงิ้ว
อ๋อบองเงี้ยว
เด้อมันพาน้องบ่ได้แนว
เอาง่ายติจากปลูกญี่ปุ่นมาอยู่พี่ติบัดนี้
บวบ มาอยู่พี่ปีนี้แต่แต่อันนี้เป็นไอ้บักถั่วฝักยาวอันนั้นแตง
อืม ถั่วฝักยาว ป้าดขึ้นจนสิได้กินด้วยแล้วหนูของหนูบ่ทันได้ลงดินอยู่
นี่มันไปจักต้นต้น
<laughs> สอนเดียวจ้าหมูป่าแดดเดียวได้แล้ว หมูป่าค่ะหมูป่า นี่คือหมูป่านะคะ เพื่อนๆจะได้หมูป่ามาค่ะดูค่ะ หมูป่าแดดเดียวจ้า หอมไหมลูก หอมไหม อืมว้าวเหมือนกับ beef jerky อันนี้คือหมูนะคะ หมูป่า หมูป่าแดดเดียว อันนี้คืออบให้เหมือนกับเป็นแดดเดียว ไม่ต้องตากแดดใส่เครื่องอบไปเลย อันนี้ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวก็เอาไป แล้วเราก็ต้องเอาไปใส่ air fry อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กินได้เลยจ้า ดูน่าทานมากๆค่ะ อันนี้เนื้อหมูป่า ไปเอามาเมื่อวานนี้เองจ้า อืม สองตัวเลยนะเมื่อวานเนี่ย แล้วก็ไปเก็บผัก แล้วก็ไปเก็บผักไอ้อะไรอะ ผัก ผักเคียง ผักเขียง ผักเคียง ยอดเขียง อืม ยอดเขียง นั่นแหละค่ะ อือหือ แบบสุดยอดมาก ดูมัน ดูมันเขาเยอะเนาะ อืม ทำทั้งบาร์บีคิว ทำทั้ง อ่า บีฟนะเนื้อแดดเดียว แล้วก็ผัดหมูป่า ผัดเผ็ดหมูป่าด้วยนะคะ วันนี้จัดหนักมาก ครั้งแรก ไม่เคยทำผัดเผ็ดหมูป่าหรือว่ากินหมูป่ามาก่อน นี่คือครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย แล้วติดใจยังไม่ได้กินเลย ติดใจแล้ว จะไปเอาอีกแล้วค่ะ ยังไม่ได้ได้กินเลย นัดกันจะไปเอาอีกแล้ว เขามีเมื่อไหร่เราไปบอก <laughs> ไม่พลาด ดูค่ะ เนี่ย โอเคค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณที่ติดตามและรับชมด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า นี่ค่ะ นี่คือเห็ดหูหนูที่เราไปเก็บมาใช่ไหมคะ เห็นไหม เวลาเราใส่น้ำดูดอกเขากำลังน่ากินเลยพี่น้องเบิ่งดิล่ะ แบบนี้แหละค่ะกำลังแซ่บ ถ้าอุ่นเห็นนี้นี่คือดอกบานแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็อีกแบบหนึ่ง ถ้ายังไม่เปื่อยไม่เละก็น่ากินเหมือนเดิมจ้ะ นี่ดอกเขาจะใหญ่มาก อันนี้แค่นี้ไม่ใหญ่จริงๆนะ ที่จริงปกติมันใหญ่กว่านี้ บางบางดอกอะโอเคจ้ะ จะไม่ใส่แกงเปิดแล้วจ้า นี่ ต้มหน่อไม้ใส่ใบยะนางเรียบร้อยหน่อไม้ที่เก็บมาเองเลยจ้ะ ของนี้เก็บมาเองหมดเลย หน่อไม้ด้วยแล้วก็ อ่า เห็ดหูหนูด้วย โอเค ขอตัวไปแกงก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวต้มให้เขาสุกก่อน ค่อยใส่เครื่อง ใส่ยอดเคียงค่ะพี่น้องจ้า ใส่แนวเก็บเองทุกอย่างนะคะ มียอดเคียง เห็ดหูหนู หน่อไม้นะคะ แกงเปิด โอ้โห ที่นี่อเมริกานะคะ อันนี้หากินเองได้ ดีใจสุดๆเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า แกงหน่อไม้ แกงเปิดใส่ยอดเคียง ใส่เห็ดหูหนูนะคะ เก็บมาเองทั้งนั้นเลย เสร็จแล้ว แกงเปิดเรา